หากทุกคนกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay การันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เตรียมพบกับโปรโมชั่น 11 11 นะครับ Clever Coin คูณ 2 add Line Clever Pay รับโค้ดส่วนลดอีก 100 บาทแบบจำนวนจำกัด และ flash sale หลายเกมดังลดสูงสุดถึง 30% และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix นะ เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคนโอเคครับผมกาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Legend WildRift เป็นเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ Aatrox นะครับผม skin ใหม่นะครับผมระดับ Legendary นะครับผมเป็น skin ที่สวยมากๆของ Aatrox ให้เพื่อนได้รับชมกันเนาะก็ skin นี้นะผมบอกได้คำเดียวว่าเป็น skin ที่เพิ่งเข้ามาใน PC ได้ไม่นานนะครับผมแต่ก็แป๊บเดียวนะเอาเข้าสู่ WildRift แล้วนะแล้วโมเดลทำออกมาได้โคตรจะสวยเลยครับ ก็ Aatrox นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะมี skin นี่ก็เพิ่งจะได้มามีโอกาสได้เล่นนะครับผมแล้ว Ambessa นะเหมือนจะลึกนะครับผมโอเคได้ไหมแปะเล็งไกลไปนิดนึงแต่เหมือนโดนทีนึงโอเคโดน2ทีโดน3ทีครับผมโอ้โหแต่เขาสวน ขอตีทีนึงโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห skill เราออกช้ากว่าเขาเยอะนะ Ambessa แป๊บเดียวครับเผลอแป๊บเดียวเทจากเขาเราเสียเปรียบซะงั้นนะ ยังไงยังไงยังไง แต่เหมือนเพื่อนเราจะได้หรือเปล่าวะนะเราไม่ได้ยกเลิก warp เนี่ยเมื่อกี้โอเคแต่เพื่อนเราได้ครับสวยมาเดี๋ยว gank ยาโซสักหน่อยแล้วกันนะมี ulti เรียบร้อยครับผมกลางปีกเข้าไปจังหวะนี้แพนทิออนเราเปิดแล้วโหแล้วเขาสไลด์หลบ skill หนึ่งทีแรกเราไปได้ทีที่สองแต่ว่าเขาเวียบวิ่งมาข้างหลังเรานะกด ulti สวนเราโอ้โหแล้วเขาหลบทีที่สามได้ยาโอคนนี้มันพิ้วดีจริงๆเลยเว้ยยังไงโอ้โหแล้วผมจะตายเองนะเนี่ยผมจะตายเองนะเนี่ยยังไงผมจะตายผมจะตายขอตีทีนึงโอเคยาโอนี้มันพิ้วดีจังเลยเว้ยผมไม่ค่อยชอบตัวละครที่ skill มันออกช้าๆอย่างตัว Aatrox นะครับผมมันแบบว่ามันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยหนำใจเท่าไหร่นะ โอเคต้องการเลนบนให้เพื่อนนะเพื่อนเราโดนได้นะครับผมโอเคน่าจะกันได้อยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่มี ulti ก็ตามฟาดฟรึบไม่โดนครับผมฟาดโดนคีไปครับยังเหลือทีที่3อีกหนึ่งทีครับผมอย่างน้อยก็กันเพจป้อมให้เพื่อนได้นะถึงแม้ว่าจะโดนไถไปเยอะแล้วก็ตามนะก็ตัว Ambessa น่าจะกลับมากันต่อผมก็ไม่ดันต่อนะให้เพื่อนได้ฟาร์มนะถ้าเกิดเราดันไปมากกว่านี้เดี๋ยวเพื่อนเราจะเสีย creep เสียเงินเอาแล้วเกมก็จะยิ่งขาดนะเนี่ยถ้า warp skin ดีนะ มันเท่บาดใจจริงๆเลยนะครับผมสำหรับ Legendary Skin Aatrox skin นี้ครับ นะได้ปูตรงนี้เดี๋ยวแวะเลนกลางอีกสักรอบนึงนะยาสุโอะแสนพิ้วคนนี้นะดูซิว่ารอบนี้จะพิ้วแบบเมื่อกี้อีกหรือเปล่าครับผมแต่ยังพิ้วอยู่แต่โดนแพนทิออนโลโขกไปผมกดปีกสยายออกไปครับจังหวะนี้แต่ Kha'Zix เดินมาช่วยนะฟาดเอาแล้วเขาสวนแล้วเขาสวนจังหวะนี้ ห้าวนะเด็กมันห้าวเด็กมันห้าวโอเคแต่ว่าก็รอดไปได้อีกตามเคยนะแต่ว่า object จะเกิดแล้วครับผมเราตัวของ Kha'Zix อยู่ป่าล่างนะวิตรงนี้เฮ้ยเขาโดดใส่ผม วิครึ่งหลอดมาดิมาดิ ตัวแตกครับผมกระโดดใส่ผมตรงๆแบบนี้โดนผมสวนกลับไปดีฮะโอเคมังกรดินตัวนี้ผมตกเป็นของเราแน่นอนนะ Kha'Zix เดินมาตายแบบนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่เล่นนะครับผมก็ถ้าเล่นก็ไม่น่าเป็นอะไรครับเพราะว่าเรามี smite อยู่นะครับเรามีอำนาจอยู่นะมังกรตัวนี้ครับตกเป็นของเราอย่างแน่นอนครับผมไม่ smite ด้วยเอาดีเก็บ smite ไว้ไปเล่น Rift นะครับผม โอเคครับผมแล้วเหมือน Kha'Zix นะยังไม่ได้เปิด Rift นะเพิ่งกดประตู Hextech มานะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเขาคิดว่าเขาน่าจะกระโดดเมกะเด้งลงมาแล้วก็ตี Rift นะผมจะรอครับผมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมให้เขาตีไปก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปแย่งเนาะโอเคนี่ไงจะตายแล้วฟาดฟึบโอ้โหแต่ว่า damage ขาดนิดนึง smite ไม่ได้ครับผมโอเคมานี่ขอฟันแก้เขินหน่อยแย่งไม่ได้ขอแก้เขินหนึ่งทีจะหนีไปไหน Kha'Zix ขออีกทีนึงสับฟึบ ตัวแตกไป Killing Spree นะครับผมโอเค creep กลางตรงนี้เราไม่ดันนะให้เพื่อนดันไปแล้วกันครับโอเคแล้ว Kha'Zix จะปล่อย Rift ทางด้านเลนกลางนะเราต้องกันให้เพื่อนนะ ulti ยังไม่มีใส่สุดไม่ได้ต้องระวังให้ดีๆโดนไปอีกทีนึงจังหวะนี้ dash ไปไหน dash ไปไหน แต่ผมไม่มี ulti โอ้โหโดน exhaust อีกใส่ต่อไม่ได้นะเมื่อกี้ไม่มี exhaust แต่ผมน่าจะฟันยาสโอแตกเลยครับผมโอเคแต่ว่าผมไม่น่าจะเคลียร์ Rift ตัวนี้ได้นะ Rift มันน่าจะตีป้อมแตกเนี่ย เรากันคนเดียวไม่ไหวอะช็อตนี้นะครับยาโออยู่เลนล่างนะอยู่สองตัวครับเราต้องหาจังหวะ gank นะโอเคเราได้ขยายร่างไม่ใช่ขยายร่างได้นี่ครับผมเอช็อกตัวเล็กกระจิ๊ดลิดนะย่อส่วนครับผมนี่แตกไหม แตกไปครับตัวของยาสโอนะเดินผิดรูปมานิดนึงโดนผมกลางปีกวิ่งใส่เลยมานี่ buff ฟ้าเนี่ยขอนะโดนฟาดไปตัวจะแตกต้องกระโดดหนีออกไปนะถ้าห่วง buff นะรับรองตายแน่นอนครับจังหวะนี้เอทอกตัวนี้ขอแล้วกันนะ buff ปูตัวนี้นะไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันแต่ว่าเวทไว้ก่อนนะครับผมโอเคไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมเรากดตัว Hextech ขึ้นไปข้างบนนะครับผมตัวของ Ambessa กำลังดันอยู่นะโอเคมี buff แดงไหมไม่มีไม่มีครับผมโอเคสไลด์ลงมานี้ได้อยู่ฟึบแล้วเจอตัวของ Ambessa ว่ะแต่ผมยังไม่มี ulti นะ ulti ขาดอยู่ประมาณ13วินะครับผมโอเคหายไปไหนละขอแบบว่าต่อสักที2ที ที2ทีวิพลาด1ทีโอเคโดนอยู่แต่ว่าไม่ต้อง up ชิปหายแล้วผม trade พลาดว่ะ skill ผมพลาดโอ้โหไม่น่ารอดโดนยิงไหนไม่น่าแฟดเลยกูโอ้โหไม่ไหวกับตัวของ Ambessa นะ skill เราออกช้ากว่าเขาเยอะเลยนะสู้ไม่ได้นะครับอ๋อแล้วไงจังหวะนี้เพื่อนเราได้ไหมโอ้โหเราโล่อะไรวะน่ะโอเคดูโดนแพนทิออนจิ้มไปตัวแทบแตกครับผมนี่ Ambessa โดนห่อแพนทิออนเข้าไป ผมสำหรับมังกรไฟตัวนี้นะมังกร damage อันแสนเร้าใจแต่เพื่อนเรายังบวกกันอยู่เลยแต่ Ambessa เก็บ carry ฝั่งตรงข้ามเข้าไปได้ครับโอเครา Kha'Zix กระโดดลงมาแบบนี้สยายปีกครับผมจังหวะนี้ฟาดฟันได้มา1ตัวโอเคเพื่อนเราเก็บหมดเราแฟดรอดออกไปได้ครับผมตัวสุดท้ายแต่ว่าเราตรงมาที่มังกรครับ fight นี้เป็น fight ที่สวยมากๆนะ Kha'Zix กด Rift Hextech ลงมากลางดงเท้าพอดีครับผมมังกรไฟครับตกเป็นของเราอย่างแน่นอนครับผมสวยงามพระราม8สุดๆนะศพเต็มเลยตรงนี้ ไม่มีเวลาได้พักได้ผ่อนเลยนะกลางปีกสยายไปที่เลนกลางครับผมกำลังฟาร์ม buff ฟ้าดีๆนะบวกกันอีกแล้วครับผมต้องกด ulti วิ่งไล่มา ตัวแตกไปครับ Milio มานี่ จิ้มยังจิ้มไม่ทันนะเพื่อนคิดดูดิเมื่อกี้ต้องเป็น double kill แท้ๆโอเคแต่ว่า skin นี้มันเท่จริงๆนะโหแบบว่ามันทำให้ผมอยากกด ulti บ่อยๆเลยอะตัวของ Aatrox skin เนี้ยโคตรสวยโอเคเดี๋ยวดักตรงนี้ครับผมเรากดสแกนอยู่นะยังไม่มีวอร์ดครับผมแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเดินมาโอ้โหแล้วปักวอร์ดแบบนี้ต้องถอยดีครับ โอเค เดินมาไม่ได้นะตัว Milio ฝืนเดินเหรอฝืนเดินเหรอฝืนเดินเหรอก็เห็นอยู่ว่าเราอยู่ยังจะกล้าเดินเข้ามานะใจนายนี่มันได้จริงๆเลยครับสยายปีกเหมือนเดิมครับแต่ว่า Milio ไม่ไงไม่น่ารอดครับผมตายไปโดน Ambessa ลำในป้อมไปครับผมแล้ว Ambessa เรา ulti ไม่โดนนะจังหวะนี้เซรีกำลังตีป้อมอยู่ป้อมน่าจะแตกอยู่นะครับผมโอเคสวยงามพระราม8ครับผมตีคิวนี้รอแล้วกันเพื่อนทำอะไรทำไปครับแต่ว่ายาซึโอะนะดันทางด้านเลนบนอยู่คนเดียวนะต้องรีบกลับบ้านไปกันก่อนนะเหมือนเพื่อนเราจะกลับหรือเปล่าถ้าเกิดเพื่อนไม่กลับอ่ะผมก็ต้องกลับแต่เพื่อนผมกลับผมก็ไม่ต้องกลับนะครับผมจังหวะนี้ยังไงโอเคไม่มีอะไรต่อครับไปดันเลนล่างต่อก็แล้วกันเนาะโอเคแต่ตัวของแพนดิออนน่าจะไหวกับตัวของยาซึโอะอยู่นะน่าจะไม่เป็นไรครับโอเคแต่ว่าเราเสียป้อมครับเราต้องเอาป้อมคืนตรงนี้นะแต่ว่าทางด้านเลนกลางโดน Kha'Zix ไล่อยู่ผมเอาได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะผมคิดว่าผมน่าจะปิดนะแต่ว่าเดี๋ยวลองฝืนแล้วว่าให้ฝั่งตรงข้ามมาหาผมดูนะเพื่อนผมจะได้รอดนะครับผมโอเคแล้ว Kha'Zix มาแต่เขามีตัวเอออฟไนท์ครับต้องตัดเอออฟไนท์เอาไปก่อนนี่จิ้มสยายปีกจังหวะนี้ยังไงเอาสู้สู้มาดิ มี2ตัวเฉยหรอกถ้ามีหลายตัวนะถ้าเกิดผมอยู่คนเดียว1-1กันเนี่ยไหวอยู่แล้วนะแต่เมื่อกี้เขาอยู่หลายตัวเกินนะต้องถอยออกมาครับโอเคมีวอร์ดตรงนี้เคลียร์ไป ครับผมจังหวะนี้ตัวของยาโสนะดันเลนบนคนเดียวอีกแล้วแล้วแพนดิออนครับกำลังเสริมนะเหาะลงมาแล้วครับผมตามเนื้อเรื่องเป็นศัตรูกันครับแต่จังหวะนี้ขอ tag team มันเก็บนักเวทแห่งสายลมคนนี้ก่อนนะกด smite ไปกด skill 2โดนแต่ว่ายังรอดอยู่ยาโสคนนี้แพนดิออนแฟดไปแล้วผมก็กางปีกเหมือนกันครับผมไม่ปล่อยให้รอดแน่นอนหลายรอบแล้วนะเพราะหนุ่มคนนี้โดนจิ้มตัวแตกไปครับผมโอ้โหแล้วโดนปิดกล่องครับเพื่อนเรามาซ้อนกันถึง5คนนะครับผมแล้วมังกรกำลังจะเกิดนะเคลียร์ wave ตรงนี้ไปเอามังกรต่อได้นะมังกรน้ำตัวนี้ครับผมโอเคแล้วจิงดันทางด้านเลนล่างคนเดียวนะโอเคแต่ว่าไม่น่าเป็นไรครับเดี๋ยวปล่อยให้คนอื่นไปกันนะเราเอามังกรก่อนเผื่อ Kha'Zix เขามาแย่งอะไรอย่างนี้เราเอาจะซัวกว่านะเพราะเรามีตัวของ smite ครับผมโอเคครับผมมังกรตัวนี้ครับผมได้โซดินมานะเพื่อนเราก็ไปปิดกล่องตัวของจิงเป็นที่เรียบร้อยนะเราขออนุญาตเวทนะครับผมตัวของ buff ฟ้า Kha'Zix ไปก่อนแล้วกันนะโอเคแล้ว Kha'Zix จะมาไหม smite ผมอีก5วินาทีนะครับผมโอเคน่าจะไม่มีคนมาเอาแล้ว smite วืดครับผมโอเคครับผมใจว่าได้เลย Kha'Zix อ้าวยังไงยังไง5เหรออุ้ยแต่ผมพลาด ยังไงยังไง โดนจิ้มไปหนึ่งทีฟรึบ ฟรึบคอยที่นึง ง้างดาบลงไปไม่ทันนะ Kha'Zix มันปาดตัวแตกก่อนว่ะสู้ไม่ได้ครับผม skill มันออกช้าเกินนะแต่ว่าจังหวะนี้เพื่อนเราสู้ได้ครับเราสู้ไม่ได้แต่เพื่อนเราสู้ได้เอาดี Kha'Zix ก็ตายไปเหมือนกันนะฝั่งข้ามตาย3ตัวแต่ฝั่งเราตาย2รู้สึกว่าจะมีมากกว่า3ครับจังหวะนี้นัวกันมากเสียดายเราไม่อยู่แต่ได้กลายเป็นนักพากย์แทนครับลักยิงบรีมไปครับผมโอ้โหฝั่งข้ามเหลือ2แต่ลักปา skill 3ไปแตกคู่ครับผม support อะไรครับเนี่ย damage มหาศาลเหลือเกินนะสำหรับลักตัวนี้ มาครับผมบารอนนาชอนะจังหวะนี้ยาโซอยู่เลนล่างครับผม fight จะต้องเป็น fight ที่เราต้องได้เปรียบกว่านะเพราะว่าตัวของ Kha'Zix ไม่น่าจะเข้ามาคนเดียวได้อ้าวชิบหาย Kha'Zix เก็บ carry เราไปแล้วครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับอยู่ที่ smite เราถ้าเราแย่ง smite ได้ครับผมจังหวะนี้ Kha'Zix ก็เหวอไปดีครับผมโอ้โหมหาเทพซีซีอะไรก็ไม่รู้จังหวะนี้นัวกันมากครับในบ่อบารอนตัวของจิงมานี่ ตัวของยาโซมาไม่ทันแล้วหรือเปล่าผมไล่ครับตัวของ Kha'Zix นะเมื่อกี้ฆ่าเรานะครับผมไม่คิดว่าจะเหลือรอดมาได้จนถึงตอนนี้นะครับผมนึกว่าตัวจะโดนสับเละตั้งแต่ตรงในบ่อบารอนแล้วโอเค ลองจะหลบได้อีกทีเดียวเท่านั้นแต่ว่าผมจะไม่ปล่อยให้เขารอดไปอย่างแน่นอนนะสำหรับ Kha'Zix ตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมจิตสัมผัสครับฟาดพรึบ ดักทางดักทางโอเคยังสวยอยู่นะได้ตัวของบารอนนะถ้าเมื่อกี้ Kha'Zix กระโดดได้นี่ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งเลยเนาะ อ้าวแล้วเพื่อนเราดันทางด้านเลนกลางนะฮะแต่ตัวของบารอนนาชอกำลังจะหมดแล้วนะโอเคมาดิมาดิเราขึ้นเราแล้วไงต่อ Ambessa เราลำยับลำยับมี Elder Dragon โอ้โหลำยับครับผมจังหวะนี้เคลียร์ creep เข้าไป triple kill ครับผมตานี้รู้สึกว่าตัวเองโดนแย่งซีนยังไงก็ไม่รู้นะ skill ออกช้ามากเลยครับยืนนิ่งยืนนิ่งนี่ไงฟ้าติด Elder แตกไปครับผมโอเคน่าจะ GGWP แล้วนะครับผมโอเค มาทุกคนแบบว่าเล่นกันดีเวอร์นะตานี้ผม warp โชว์ไปหนึ่ง step เลยครับผมแล้วตัวของเพนออนกระโดดเข้าไปในป้อมครับผมจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับแมตช์นี้นะ Aatrox skin ใหม่นะครับผมรู้สึกว่าพอกลับมาเล่น Aatrox แล้วแบบ Aatrox มัน skill มันช้าๆไงก็ไม่รู้เมื่อเทียบกับตัวละครใหม่ๆที่เข้ามาตอนเนี้ย โอเคครับผม MVP ไว้นะตานี้โอ้โหยืนสะเท่นะกบปิดหน้าหมดเลยนะผมดูดิปีกยังขึ้นมาไม่เต็มจอครับผมสำหรับ Aatrox skin นี้มันดูแบบท่า pose มันเท่มากเลยนะครับผมก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของได้นะผมสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดซื้อตอนนี้ซื้อแบบโปรโมชั่นนะจะมีแถมกรอบกับอีโมจิด้วยแล้วก็ท่า pose นะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วตัว Aatrox skin นี้มีท่า pose ถึง2แบบเลยนะครับผมเป็น skin ระดับ Legendary ที่ซื้อมาแล้วคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับ Aatrox นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับของจากทาง YouTube หรือ Link Donate ที่อยู่ใต้ description นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้